นี่ชื่อว่า เลิกราเองนะครับ เธอกับเขา เดินเลยไม่เคยได้คิด แต่ฝากสักนิด ให้คิดว่าเธอเลือกใคร ลบความจริง ที่เราต่างมีปัญหา คาใจ ให้จบกัน ต่อไปก็คง เลิกรา เจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจเรื่อยมา อยากจบปัญหาแล้วไปจากกัน ขอให้ทิ้ง ทิ้งกันอย่ามีเยื่อใย ตัดใจให้จบ อย่าอยู่แค่เป็นห่วงกัน ส่วนฉันคนนี้ ก็คงเศร้าใจไม่นาน อย่าทำสงสารแกล้งดีให้ฉัน ตายใจ หากตัวเธอ ยังพอที่จะได้คิด อยากฝากสักนิด ให้คิดว่าเธอเลือกใคร หากเลือกเขา ตัวเราไม่มีปัญหา คาใจ ให้จบกัน ต่อไปก็คง เลิกลา เจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจเรื่อยมา อยากจบปัญหาแล้วไปจากกัน ขอให้ทิ้ง ทิ้งกันอย่ามีเยื่อใย ตัดใจให้จบ อย่าอยู่แค่เป็นห่วงกัน ส่วนฉันคนนี้ ก็คงเศร้าใจไม่นาน อย่าทำสงสารแกล้งดีให้ฉัน ตายใจ สวัสดีชาวหนองคายอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม ลองไปหรือเปล่าเจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจเรื่อยมา ก็อยากจบปัญหาแล้วไปจากกัน ขออีกที ทิ้งกันอย่ามีเยื่อใย ตั้งใจให้จบ อย่าอยู่อย่าเป็นห่วงกัน ส่วนฉันคนนี้ ก็คงเศร้าใจไม่นาน อย่าทำสงสารแกล้งดีให้ฉัน ตายใจ ตัวเธอคงพอใจ ที่เลิกรา อย่างนี้นะฮะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือทุกท่านเลยนะครับโห เหนื่อยไหมลูกถ้าเจ็บคอเนี่ยเข้าไปในร้านนี้เลยนะฮะ ยาอมมีเพียบเลยนะครับผมอะไรครับที่อีกอะไร อ๋อขอบคุณมากเลยเป็นใบข้าวเหรอ แหม ฮะ ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามผลงานผมนะฮะสงครามนางงามนะครับในวันนี้ มาเป็นครั้งแรกนะฮะที่หนองคายนะครับก็อากาศดีมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็เย็นมากๆเลย มาถึงตอนเที่ยงนะฮะโอ้โหลงจากเครื่องมาผมรู้สึกว่า เอออากาศดีจริงๆครับไม่แพ้เชียงใหม่เลยนะฮะไม่แพ้กรุงเทพด้วยนะครับแต่หนาวกว่าแน่นอนนะฮะตอนเย็นตอนเย็นนี้น่าจะหนาวแน่ๆอะไรนะฮะ สาวๆเนี่ยน่ารักทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับไปที่ไหนเนี่ย <laughs> น่ารักไปหมดเลยนะฮะไปที่ไหนยิ่งคนนี้เนี่ยน่ารักที่สุดเลยเนี่ย หนูเป็นอะไรลูก <laughs> เป็นฟินอ๋อฟิน ชื่ออะไรครับ อ๋อ ตุ่ม โอ้โหผลักหัวเพื่อนชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ หนุ่ม เฮ้ยหนุ่ม เตะบอลเราก็อย่างเนี้ย โหทีมเราขาดนายทีมเราขาดคนอยู่พอดีเลยอ่ะนายเตะเราเปล่า สองต่อสอง อันนั้นไม่ได้เตะบอลแล้วทำอย่างอื่นแล้วฮะ <laughs> นะครับก็น่ารักดีนะครับคนหนองคายนะฮะก็อาหารก็อร่อยนะครับเมื่อกี้ไปไหว้พระมาด้วยนะครับผมแต่ผมชอบกินบรรยากาศนะครับก็ มีแม่น้ำโขงด้วยนะฮะเดี๋ยวจะไปดูกันว่าแม่น้ำโขงเป็นยังไงไม่เคยไปนะฮะเดี๋ยววันนี้ต้องไปไปด้วยกันเปล่า ไปทำอะไรมีอะไรให้ทำไหมให้แม่น้ำโขง มีอะไรมีอะไร เล่นเรือเรือไม่เล่นเล่นตัวเองได้ไหม แหม นะฮะโหวันนี้นะครับเราอยู่ที่นี่นะฮะก็จังหวัดหนองคายนะครับก็รู้สึกว่า โหดีใจนะครับยังมีแฟนๆที่มารอเราอยู่ที่นี่นะครับโห ไหนวันนี้ใครซื้อของอะไรบ้าง ซื้ออะไร ซื้ออะไรนะหม้อหุงข้าวโหใหญ่เปล่า โอ้โหแป๊กเลย หม้อหุงข้าวจะเป็นใบข้าว นะฮะวันนี้ก็ เดี๋ยวมาฟังเพลงสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะฮะก่อนที่จะไป